สวัสดีครับ อยู่กับช่องสาว ดั้มซิ่งครับที่นี้พามาดูเทมโก้นะครับ จัดอีกคันมาดูมุมสูงบ้างครับ ของเสียอีฟนะครับ จากคอนบุรีส่งเข้าประกวด มีอะไรกับเมื่อนั่นแหละ เอฟ ซี เอ้ย มันขึ้นอยู่กับว่า <laughs> เราจะเจอปัญหาหน้างานแบบไหนก็ เนาะ นี่เปิดหน้าแรกแปลงนี้เป็นน่าจะเป็นข้าวโพดโชว์นะครับ เอ่อพันธุ์อะไรไม่รู้ครับ ไม่ได้ดูป้ายเลย ดูการแทงหน้าครับ อู้คันนาที่นี่สูงมากครับ สูง แล้วต้องขุดด้วยครับ เกี่ยวต่ำดีนะครับ เกี่ยวต่ำมาก ไร่หนึ่งไม่ต่ำกว่าตันห้า ข้าวโพดดีมากเลย แทงหนึ่งแทงสองไม่รู้จะเลี้ยวหรือเปล่าเลี้ยวได้ไหมเนี่ย หรือต้องถอยแทงอีกเลี้ยว ที่รถเกี่ยวข้าวโพดถ้าแก้ไม่จบนี่เหนื่อยนะครับแก้ออกตูดออกอะไรนี่แก้ยาก มันไม่เหมือนเกี่ยวข้าวครับเวลาเลี้ยวมันไม่ใช่ว่าจะเลี้ยวง่ายๆครับ ต้อง แทงเผื่อ อู้เร่งเครื่องหนักเลย ตบตบเลยนะ ก็ดูพื้นที่แต่ละแปลงครับต้องบอกว่าบิ้งเล็กครับเล็กเหมือนกันครับ แปลงนี้ก็ ราวๆเจ็ดไร่นะครับเจ็ดไร่ แต่น่าจะมีอยู่ประมาณ สามบิ้งครับถือว่าใหญ่แล้วนะถ้าเทียบกับ อุบลนะครับเขตอุบลเขตเลดอุลมครับ ดูข้าวโพดขึ้นครับขึ้นดีมากเลย อื้อหือหยอดอีกแนวหนึ่งเกี่ยวตัดอีกแนวหนึ่งเลย ห้าแถวนี่ไปได้ครับไปดีครับ ถ้าจะมาอุบลต้องเป็นห้าแถวน่าจะดีครับ แต่บางพื้นที่มันก็เจ็ดสิบนะครับ มันแล้วแต่คนหยอดเลยนะ สี่แถวห้าแถวเขาบอกว่าได้หมด นี่ผมลงทุนนะครับเดินตามรถเพื่อบันทึกเสียงนะครับ ให้มันสมจริงสมจังหน่อย โอ้โหใสดำเลยอ่ะ ได้หมดเลยอ่ะ ปากช่างตายครับ ไปแดนแบตเบิดแล้ว แบตหมดแล้วครับ <laughs> ไปแล้วแดดกลับแล้ว กลับแล้วแบตเบิดแล้ว
ก็บางทีก็ลำบากนะครับลำบาก งานก็กว่าจะได้บางทีก็ต้องมาเสี่ยงมาเสี่ยงดู มาเสี่ยงดู ว่าจะได้งานหรือไม่ได้งานมาก็เสี่ยงมาถึงไม่มีงานผมก็ต้องเอาตัวรอดก็ต้องวิ่งหางาน ไปดูงานไม่มีงานผมก็ถ่ายคลิปบางที เจอแปลงแบบ มันเล็กมันอะไรเกินแล้วมุมมองผมผมว่า จอดก็ได้ครับจอดถ่ายคลิปก็ได้บางทีก็สงสารรถครับ ก็งานของเรามันมันยังไม่สุกก็เลยวิ่งทำคอนเทนต์ก่อน แต่แปลงนี้เอ่อเสี่ยอีทงานเยอะครับงานเยอะเขามากับลานครับ ก็รถเกี่ยวทุกวันนี้ในหน้าแทบจะไม่เท่าไหร่แล้วครับ ที่ผมเคยไปเกี่ยวที่งานเยอะก็คือว่า ลานมาตีราคาซื้อหน้าหน้าแปลงเลย นี่ก็แปลงนี้เนี่ย บางทีก็ คนซื้อมีเสี่ยงขาดทุนครับ เจ้าของไร่ก็ได้ครับได้ได้อย่างเดียวเพราะว่า ไม่วัดความชื้น ไม่วัดเปอร์เซ็นต์ เสี่ยงวัดดวงเอาเลยครับแบบนี้ก็ได้ครับมีมีหลายแบบครับ ผมก็ ผมเรียนรู้ประสบการณ์เราไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับข้าวโพด ไม่รู้แม้กระทั่งวิธีการเกี่ยวเกี่ยวไม่เป็นนี่แล้วก็ เป็นบุญผมอีกอย่างก็คือว่า มี เอฟ ซี คอย support มีเพื่อนดีมีแบบ เอ่อมิตรภาพจาก YouTube ด้วยกันอย่างมานี่ผมก็มา เดชอุดมเนี่ยผมมาแบบไม่รู้จักใคร แล้วก็บังเอิญช่างหมีโทรมาไม่โทรหาเสี่ยอีทก็เลยโทรหาเสี่ยอีทเสี่ยอีทรู้จักกันนานแล้ว ก็เลยโทรหาก็มาดูหน้างาน เขาก็มีงานก็แบ่งให้ แล้วก็มีพวกพี่ๆ เอฟ ซี หลายคนครับเขาก็เออเรายังไม่มีงานบาง เอฟ ซี บางคนพี่มาเกี่ยวบ้านผมไหม ข้าวโพดผมก็มีอย่างเงี้ย ก็มีหลายพื้นที่ครับ ถือเป็นบุญวาสนาเป็นอ่าเป็นโชคดีแล้วก็ เรามีมิตรภาพดีๆมาก็ได้อาศัยบารมีจ่าเอกอยู่ ก็มีฝากรถไว้ จ่าเอกก็ให้ที่พัก ให้ เลี้ยงข้าว แล้วก็ เอ่อ support พาไปดูงานดูอะไร ผมก็เกรงใจจ่าเขาครับ ก็เลยขอแค่ฝากรถไว้ก็พอครับ บางทีการที่เขาคนอื่นดีด้วยมันก็ <chuckles> เราก็ต้องมี limit นะครับ <chuckles> แต่จ่าเอกบอกเต็มที่ครับ ให้นอนที่บ้านเลย เขาบ้านเขาก็มีห้องรับแขก ให้นอนที่นู่นเลย ผมเลยยอมตีรถไปกลับนะครับ ห้าสิบ กิโล ไป ห้าสิบ กลับ ห้าสิบ นะ คันหนึ่งขับรถเป็นร้อยโลนะครับ มานอนที่คอกวัว แล้วก็ เรายังไงถ้าเราเอารถจอดไว้บริเวณที่มีงาน เปอร์เซ็นต์การมีงานหรือว่า เอ่อ คันอื่นที่เขาเอาไม่ทัน เขาก็โทรมาบอกเรา ก็ ถ้าเราเอากลับเราจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าเอารถจอดเราก็มีสิทธิ์ว่าเรา เราขับรถยนต์ไป แล้วก็ย้ายรถไปเกี่ยว แต่บางทีหน้างานถ้ามันโหดมันอะไรจริงๆ จอดดีกว่าก็ดี ถ้ามันโหดจริง เพราะว่า ผมบอกว่าหน้างานผมก็ไม่ซีเรียส ถ้ามันไม่ใช่หน้างานเรา เราไม่รู้จะไปสู้ทำไม มีก็เกี่ยว ไม่มีก็จอด เราไม่ต้องไปดิ้นรนครับ อีกอย่างก็ เรารอหน้างานเรา เอา เราแค่อยากเทสระบบรถที่เราเช็คมาให้มันผ่านให้มันดีที่สุด ก็ที่แน่ๆซีเรียสก็คือออกปล่องครับ เราต้องเทสให้มันดีให้มันจบ มันก็มีอยู่แค่นั้นครับ แล้ว ก็เรียนรู้กันไปครับ อย่างคันนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่า เสี่ยเขาก็ต้องดิ้นรนหาเงินค่างวดนะครับ อย่างคันนี้ก็เขาเล่าให้ฟังครับ สามเดือนสองแสนนะครับงวด สามเดือนสองแสน ต้องหางวดให้มันได้ มันไม่ใช่ว่าเห็นเขามีเขารวยเขามีตังค์ ประกาศสิ้นถีบเลยนะครับ คนมีรถมีงวดมีดอกเบี้ย ทุกคนต้องดิ้นรนหมดครับ มันยากง่ายก็ต้องเกี่ยวเพื่องวด ก็นี่แหละประเด็นที่ว่าบางทีรถเกี่ยวมันตัดราคากัน เพราะว่าเราต้องส่งงวด เราต้องแข่งขันกับดอกเบี้ยครับ บางทีก็อยากให้เข้าใจครับ ทำตามเกม ทำตามกติกาก็ดีครับผมว่า บางทีเขาเกี่ยวให้เสร็จกว่าจะได้แต่ละบิ้งแต่ละอัน สี่บิ้งไร่หนึ่งเนี่ย เขาก็คิดราคาเดียวครับ บางคนไปโกงไร่โกงอะไรเขาก็ยังมีครับ ก็ต้องเห็นใจเขาด้วยครับ บางคนว่าเรื่องมากลองลองมาอยู่ดูครับ ก็จะรู้ว่า ปัญหาทุกอย่างมันก็มีหมดครับเนาะ ไม่เชื่อ ไม่ใครว่าดีก็ลองมาซื้อซื้อมาครับ เราจะรู้ครับ ว่าวันหนึ่งวันหนึ่งมันได้เท่าไหร่หักน้ำมันมันเหลือเท่าไหร่ส่งค่างวดได้ค่าสิบล้อไหม เราก็ทำคอนเทนต์แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันครับ สำหรับคนที่เห็นคุณค่าเราก็ ขอบคุณนะครับ